นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติ ทัสมาสีรังวิโส ทะเย
พรัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กาตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสตาปรชัคคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทุกขังสยติโคตโนติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโกฏกถา ปัณรณาว่าด้วยเรื่อง คนมักโกรธย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพื่อสดับประคับประคองจะลองศรัทธา แก่สาธุชนคนดีทั้งหลาย จนกว่าจะสมควรแก่เวลา มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม ชีวิตมีสุขอยู่ใยมิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงนัก หน่วงไว้ฉันไปมิได้ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงร้าน ห่วงทรัพย์สินสะทุงการจงสละเสียเถิด ท่านทั้งหลายตัณหาเป็นเครื่องร้อยรักพันผูกให้เรานั้นวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ เพราะมีไขว่อยู่สามกอง โลภะโทสะโมหะณวันนี้จะหยิบยกเรื่องความโกรธขึ้นมากล่าวให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟัง คนมักโกรธความโกรธนั้น มักเป็นเจ้าเรือนในตัวของเรา ความโกรธทั้งหลายทำให้เราว่าเกิดความหงุดหงิดกระวนกระวายถูกครอบงำด้วยโทสะ ท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่ทุกวันทุกเวลาในสถานการณ์ สถานการณ์ปัจจุบันท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีความโลภเข้ามาแล้วย่อมมักมีความโกรธเข้ามา เป็นเครื่องให้ปะทุปะทุ ปะทุด้วยความโกรธทั้งหลายอยากได้ของเขาอยากได้ของเขาอยากเอาของผู้อื่นมา ท่านก็เห็นในโลกปัจจุบันนี้ เน้นเรื่องความโกรธแม้สักนิดสักนิดเดียวก็ไม่ได้ บ้านใกล้เรือนเคียง อยู่กันแล้ว เมื่อไม่ได้สิ่งนั้นอยากได้ของเขาเขาไม่ให้ ก็มีปากมีเสียง มีอะไร ก็โกรธกัน คนดีๆคนดีๆกันดีกันมาตั้งหลายปีดีกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแต่เมื่อเกิด อารมณ์ขึ้นมาสักนิดทำให้เราผิดใจกันจนได้ แม้แต่พี่แต่น้องเกิดกองร้องกันก็มีให้เห็นท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้น ความโกรธเนี่ยนำไป นำไปให้เกิดความเศร้าสร้อย ทั้งหลาย บนถนนหนทางเมื่อขับรถขับลา บีบแตรหรือว่าตะโกนโวกเวกโวยวาย ทำให้เรา เกิดอารมณ์ขึ้นมาอีกแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมาท่านก็เห็นอยู่ในโลกปัจจุบันนี้เพราะอย่างนั้น ในจิตในใจของเราทั้งหลายเมื่อขาดคุณธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้ว อนุปกะอนุปวาโทอนุปคาโทการไม่พูดร้ายกันไม่ทำร้าย ถ้าเรามาศึกษาในพระธรรมคำสั่งสอน เจริญภาวนา จะได้ รับรู้รส ของพระศาสดา ว่า อานุภาพนั้น ทำให้เราลด ไฟทั้งสามโคงนี้ได้ เมื่อลดแล้ว มันก็ตัวเราเบาบางลงความโกรธ อย่างเช่นความโกรธ ไม่ว่าในประเทศนอกประเทศในโลกปัจจุบันนี้ทำให้เกิดหายนะความวุ่นวายทั้งหลายเกิดการสูญเสีย เกิดการสูญเสีย เราก็ หาคิด หาทางแก้ไขอย่างไร กับตัวเราเองไม่ต้องไปมองที่อื่นไกล มองที่เรา มองที่ตัวเราเองมองที่ตัวเราเองว่าเราจะจัดการ กับตัวเราเองอย่างไร กับโลกปัจจุบันอยู่ไว้ได้ รู้ไว้เท่าทันกับโลกปัจจุบันนี้ ถ้าเรา ยัง ไม่ติดตาม ข่าวสารหรือว่าไม่ศึกษา กับโลกทุกวันนี้จะทำให้เรา ตามไม่ทัน เพราะงั้นเมื่อมีอะไรสักนิดสักหน่อยเมื่อเราทำไม่ทันแล้วจิตใจนี่แหละจะเป็นเครื่องร้อน ร้อนขึ้นมาในใจร้อนขึ้นมาในกายร้อนนึกขึ้นมาในคำพูดกายวาจาใจ จะไม่สงบเพราะงั้นจะทำอย่างไรเล่าทำอย่างไรเล่ากับชีวิตเรา ในโลกปัจจุบันจะทำอย่างไร ให้เกิดความสงบสุข เพราะชีวิตเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาเป็นของสัตว์โลก สัตว์โลกก็ได้มาแค่นี้ทุกคนก็ ทุกคนก็มีการมีกิเลสด้วยกันทุกคนทุกท่านนั่นแหละมีกิเลสทุกคนทุกท่าน จะทำอย่างไรให้มันเบาบาง ในศาสนานี้ให้ได้เกิดมาแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากอยู่แล้วการที่จะ สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็ยากยิ่งกว่าเพราะอย่างนั้น การให้อภัย การการให้อภัยนี่แหละ คือการ ตัดไฟ โทสะ ในใจของเราเอง ในที่สุด แห่งพระธรรมเทศนา เทศนาปริโยสาเน ในอวสานที่สุดแห่งแสดงพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ สมเจตนารมณ์ทุกประการเทศนาบรรหารในโกตกถา พ่อสมสมัยได้เวลา ก็ ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาภูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตตินังเพตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเทภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโคภวะ อภิวาทนาสีริสานิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏตันติ อายุวันโนสุขัง ภารัง